สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาปูกระเบื้องฝาผนังนะครับก็มีขนาดอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบ แล้วก็ มีขนาดที่ ยี่สิบห้า เซนคูณสี่สิบ เซนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการปูเว้นบัวด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยครับ อันดับแรกเราก็จะจับระดับน้ำสายยางรอบๆห้องนะครับก็จะกำหนดเส้นออฟเมตรไว้ที่หนึ่งเมตรนะครับตัวเส้นนี้จะเป็นตัวจับหาระดับนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวขีดนะครับกำลังหาระดับอยู่นะครับตอนนี้ ฝั่งที่อยู่กับเส้นออฟเมตรจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับให้ลูกน้ำตรงกับเส้นสีดำแล้วส่วน อีกฝั่งหนึ่งคือเสื้อสีแดงจะเป็นคนขีดระดับไว้นะครับผม พอระดับน้ำนิ่งทั้งสองฝั่งแล้วก็จะเริ่มขีดนะครับ ก็จะตีเส้นรอบบริเวณห้องน้ำเลยนะครับก็จะกำหนดอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับความสูงจากพื้นเดิมนี้จะเป็นคนหาระดับเส้นนะครับคือลูกน้ำนิ่งเสร็จแล้วนะครับเสื้อสีแดงก็จะขีดระดับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอกำหนดจุดเสร็จแล้วก็จะดีดเส้นเต้านะครับ ตามนี้รอบๆบริเวณห้องเพื่อให้เส้นชัดขึ้น คราวนี้ก็จะมาตีเส้นในแนวตั้งนะครับ เพื่อให้ได้ฉากกับเส้นในแนวนอนนะครับเวลาปูกระเบื้องจะได้เรียงสวยเป็นแนวเดียวกันหมดไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมอันนี้เป็นการกำหนดเส้นในแนวตั้งฉากนะครับ บริเวณที่เราจะปูกระเบื้องหกสิบเซน ก็จะแบ่งครึ่งกระเบื้องไว้นะครับ ลักษณะนั้นตีเส้นขึ้นไปตรงบริเวณที่เราต้องการทำ ปูกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบอันนี้เป็นใส่คิ้วนะครับบริเวณรอบๆที่เราต้องการอีกนะครับ ก็ต้องวัดแบ่งให้ได้ หกสิบเซนนะครับ ก็จะเผื่อคิ้วอีกข้างละหนึ่งเซนนะครับก็เป็นหกสิบสองเซนนะครับ แล้วก็ตีเส้นไว้เวลาปูกระเบื้องก็จะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับจะตรง อันนี้เราวัดมาจากกลางแผ่นกระเบื้องนะครับที่เราจะปู ก็จะแบ่งไว้ที่ สามสิบ เซนบวกคิ้วก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนครึ่งนะครับเผื่อไว้นิดนึงเวลาตีเส้นข้างปูกระเบื้องจะได้ตรงนะครับใช้เส้นเป็นแนว คิ้วที่ใส่ด้านข้างหนาอยู่หนึ่งเซน สองมิลนะครับ เส้นก็เผื่อคิ้วนี่แหละครับจะได้วางตรงไม่เอียงซ้ายเอียงขวา จะใช้ไฟเบอร์กับใบตัดเหล็กตัดนะครับ เริ่มติดตั้งตามแบบโดยใช้ตะปูคอนกรีตตียึดไว้ก่อนนะครับ ถ้าช่วงเข้ามุมเราก็จะปาดเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับผมคิ้ว พอใส่คิ้วเสร็จเราก็จะเริ่มปูกระเบื้องตามเลยนะครับแผ่น หกสิบคูณหกสิบ นะครับที่จะใช้ปูก่อน ปูให้ตรงกับเส้นที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับผม ใช้ปูนกาวทาบริเวณหลังกระเบื้องนะครับบางๆเพื่อจะปูให้ติดแน่นและไม่หลุดออกร่อนง่ายนะครับ ปูสูงจากพื้น เดิม สิบสอง เซนนะครับเผื่อคิ้ว เจ็ด เซนแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นอีก ห้า เซนเป็น สิบสอง เซนนะครับผม เริ่มปูแผ่นที่สองแล้วนะครับ มาดูกระเบื้องอีกแผ่นที่เราจะปูนะครับ กว้าง ยี่สิบห้า ยาว สี่สิบ เซนนะครับผม
ก็จะกำหนดให้กระเบื้องสูงจากพื้นที่ สิบสอง เซนเหมือนกันนะครับ ก็จะต้องวัดจาก เส้นออฟเมตรลงมานะครับ แล้วก็กำหนดให้สูงกว่าพื้นอยู่ที่ สิบสอง เซนนะครับ เท่ากับแผ่น หกสิบ คูณหกสิบ นะครับผม แล้วก็เริ่มปูกันเลยนะครับผม
ใช้ตะปูคอนกรีตตอกไว้ด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้กระเบื้องตกลง เวลาเราปูไปแล้วพอแน่นแล้วค่อยถอดออก
มีใส่คิ้วตามมุมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เห็นขอบที่กระเบื้องเราตัดนะครับ จะได้สวยงาม
ก็เริ่มปูไล่มาต่อกันกับกระเบื้อง หกสิบ เซนแล้วนะครับ กระเบื้อง สี่สิบ กว้าง ยี่สิบห้า กระเบื้องจะแช่น้ำก่อนปูนะครับ จะได้ไม่ดูดน้ำปูนมากเกินไปเวลาเราปูกระเบื้อง มีการรองน้ำที่พื้นด้วยนะครับ เป็นการทำห้องน้ำชั้นสองนะครับ ตัวนี้ ทำหลายห้องนะครับ แต่แบบเดียวกัน บริเวณที่เราเว้นไว้ สิบสอง เซนนะครับ เผื่อบัวพื้นนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้อง พอปูบัวพื้นแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมพามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เสร็จแล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผม ใช้สองสีนะครับ ขาวดำส่วนขอบก็เป็นขอบสีทองอลูมิเนียม บัวพื้นที่เราเว้นไว้นะครับ พอปูกระเบื้องพื้นแล้วก็จะเหลืออยู่ที่เจ็ดเซนนะครับผม ปูกระเบื้องไปทั้งหมดห้าเซน กระเบื้องพื้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับ และก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์สำหรับคนอื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ